ครับ
ครับ
ก็
ก็
วันนี้
วันนี้ ก็จะมาในสอนในส่วนของ ทุกข์ของชาวนาในบทกวีเนาะวันนี้เราก็จะมา เข้าอยู่ใน เนื้อหานะครับเนาะก็ ถือว่าสอนไปในนี้ก็จะวิเคราะห์ไปด้วยนะครับ เนาะก็มาดูในส่วนของอันแรกเลยครับถ้านักเรียนดูตอนเปิดเรื่องเปิดเรื่องนะครับ ในในเรื่องเขาก็จะกล่าวถึงว่าองค์สมเด็จพระเทพท่านตอนที่กำลังศึกษาอยู่เนาะ เนาะ กำลังศึกษาอยู่ก็คืออยู่ที่คณะศิลปศาสตร์ก็คือได้ยินกวีของจิตรภูมิศักดิ์นะครับว่าเอ้ย เรื่องเนี้ยเคยได้ยินมานะแต่ก็ไม่ได้อะไรมากมายอะไรอย่างนี้เป็นการเปิดเข้าเรื่อง นะครับก็แล้วก็จะตามไปด้วย เอ่อเรื่องราวนะครับจะเป็นเรื่องราวของจิตรภูมินะครับของบทกวีของจิตรภูมิศักดิ์ชื่อว่าเปิบข้าวเนาะ เปิบข้าวทุกคราวคำจงสูจำเป็นอาจินเหงื่อกูที่สูกินจึงก่อเกิดมาเป็นคน ข้าวนี้นะมีรสให้ชนชิมทุกชั้นชน เบื้องหลังสิทุกทนและขมขื่นจนเขียวขาว จากแรงมาเป็นรวงระยะทางนั้นเหยียดยาวอยากจากรวงเป็นเม็ดพราวล้วนทุกยากลำเค็ญเข็น เหงื่อหยดสักกี่หยาดทุกหยดหยาดล้วนยากเย็นปูดโปนกี่เส้นเอ็นจึงแปรรวงมาเปิบกิน หยาดเหงื่อที่เรื่อแดงและน้ำแรงอันหลั่งริน สายเลือดกูทั้งสิ้นที่สู่ซดกำซาบฟันก็เป็นอีกบทกวีหนึ่งที่เขายกตัวอย่างมาเนาะทำให้เราเห็นอะไรบ้างนะครับเนาะเด็กๆหลายคนก็ตอบแล้วแหละว่าเอ้ยอ่านแล้วรู้สึกว่า เหมือนเราต้องคุยกับชาวนานะครับเรารู้สึกตรงนั้นเพราะอะไรนะครับจริงๆเราสังเกตจากคำที่ปรากฏภาษาที่อยู่ในเรื่องได้เลยเนาะที่เราเห็นนะครับที่ปรากฏก็คืออะไรคือคำว่าเหงื่อกูลูกเหงื่อกูคำว่ากูไงในนี้จะประกอบไปด้วย สรรพนามบุรุษที่หนึ่งนะครับคำว่ากูเนาะกับสรรพนามบุรุษที่สองคือคำว่าสูนะครับซึ่งพอเรามีสรรพนามตัวนี้ขึ้นมาเนี่ยทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเหมือนเราคุยกับเพื่อน นะครับเหมือนเราคุยกับชาวนาเขาเองชาวนาเขามาเล่าให้เราฟังเองนะครับเนาะเรื่องนี้ก็เริ่มต้นในส่วนของบอกว่าเปิบข้าวกริยาคำว่าเปิบเปิบก็คืออย่างนี้เนาะ นะครับเปิบก็คือกินแหละแต่ว่าลักษณะกินคือกินโดยใช้มือเนาะ เปิบข้าวทุกคราวคำจงสู่จำเป็นอาจินอาจินแปลว่าบ่อยนะครับตลอดจำไว้นะนู่นนี่นั่นโน่นนะครับกินข้าวทุกครั้งเนี่ยเธอจำไว้นะนะครับเหงื่อกูที่สู่กินจึงก่อเกิดมาเป็นคนเหงื่อเรานะครับเหงื่อเราเนาะเหงื่อเราในที่นี้เหงื่อกูในที่นี้หมายถึงว่าความเหนื่อยยากนะครับก็คือจริงๆหมายก็คือคือเม็ดข้าวนั่นแหละเม็ดข้าวที่กินไปอ่ะก็คือความเหนื่อยยากของชาวนาแหละนะที่กินไปอ่ะจึงก่อเกิดมาเป็นคนจึงทำให้เติบโตได้นั่นเองนะครับเนาะ ข้าวนี้นะมีรสให้ชนชิมทุกชั้นชน ชนชิมทุกชั้นชนหมายถึงอะไร หมายถึงทุกชนชั้นจะต้องได้กินข้าวนะทุกชั้นกินข้าว ไม่ว่าเธอจะอยู่แค่ไหนอะไรยังไงก็คือเธอต้องกินข้าวเนาะนะครับ แต่ว่าที่เราได้กินข้าวที่เราเห็นนะเฮ้ยพอเราไปดูข้างหลังเนี่ยมันมันทุกข์ทนนะมันลำบากเนาะและขมขื่นจนเขียวข้าวคำว่าเขียวข้าว คือถ้านักเรียนเคยได้ได้เห็นต้นข้าวอะว่างๆก็ลองไปเด็ดใบมาดูจริงๆใบข้าวหอมครับ ใบข้าวที่ควรจะหอมกลับเหม็นคาวคาวไปด้วยคาวไปด้วยอะไรคาวไปด้วยความเหนื่อยยากคาวไปด้วยความลำบากอะไรอย่างนี้นะครับเนาะซึ่งกว่าจะได้มาเนี่ยทุกทนขนาดไหนไปดูกันบทถัดไปเขาบอกว่าจากแรงมาเป็นรวงระยะทางนั้นเหยียดยาวจากรวงเป็นเม็ดพราวล้วนทุกยากลำเค็ญเข็นจากแรงมาเป็นรวงเม็ดข้าวกว่าจะมาเป็นเม็ดกว่าจะมาเป็นอะไรให้เราก็คือเดินทางลำบากเขาบอกว่าระยะทางนั้นเหยียดยาวเหยียดยาวด้วยอะไรดังที่นักเรียนเห็นกว่าเขาจะได้เป็นก็ต้องมีการไถนาบ้างละเนาะนะครับหว่านข้าวถ้าเป็นนาแบบนี้เรียกว่านาดำนาดำก็จะเป็น ต้องมีหว่านข้าวแล้วไปถอนต้นให้เป็นต้นกล้าถอนหนึ่งทีแล้วก็เอาทำเป็นต้นกล้าแล้วก็ไปปักดำอีกหนึ่งทีนะครับเราก็จะลำบากมากๆเลยนะครับลำบากมากๆเลยเนาะ นะครับแล้วก็เวลาเขาเก็บเกี่ยวอะไรอย่างเงี้ยอย่างอันนี้อุปกรณ์ในการเก็บเกี่ยวนะครับเนาะเรียกว่าแกละซึ่งแกละนั้นเวลาเก็บเกี่ยวคือเก็บเกี่ยวทีละรวงเก็บแบบนี้เลยเก็บแบบนี้เลยเด็กๆเก็บทีละรวงเลยลูก นะครับเนาะเป็นอุปกรณ์ในการเก็บเกี่ยวถ้าอีกแบบหนึ่งที่นักเรียนคุ้นชินก็เป็นแหละ เป็นในส่วนของ เคียวนะครับเป็นแบบเคียวเนาะแบบนู้นก็จะง่ายหน่อยอะไรหน่อยอันเนี้ยนะครับเนาะ อ่ะ นะครับบอกแล้วว่า จากรวงเป็นเม็ดพราวเม็ดพราวนี่คือเป็นข้าวในจานเนาะมันลำบากเสียเหลือเกินอู้เน้นย้ำความลำบากของชาวนามากๆนะลูกนะนะครับ เหงื่อหยดสักกี่หยากทุกหยดหยาดล้วนยากเย็นปูดโปนกี่เส้นเอ็นจึงแปรรวงมาเปิบกินอ่านะครับเนาะเหงื่อหยดเหงื่อที่เขาหยดไปนะครับขนาดไหนปูดโปนก็คือมือเนาะเวลาคนทำงานหนัก ก็จะ เป็นเส้นเอ็นปูดออกมาแล้วก็บทนี้นะครับน้ำเหงื่อที่เรื่อแดงและน้ำแรงอันหลั่งริน สายเลือดกูทั้งสิ้นที่สู่ซดกำซาบฟัน น้ำเหงื่อที่เรื่อแดงปกติเหงื่อมันไม่แดงหรอกครับแต่มันแดงด้วยอะไรแดงด้วยผสมเลือด ด้วยความเหนื่อยยากของเขาแบบเหมือนแบบ นับเหมือนผสมความเหนื่อยยากของเขาไปอะไรเงี้ยครับและน้ำแรงของเขาสายเลือดกูทั้งสิ้นที่สู่ซดกำซาบฟัน กำซาบกำซาบแปลว่ากิน นะครับสายเลือดของเราทั้งนั้นความเหนื่อยยากของเขาทั้งนั้นที่เรากินเข้าไปเนาะจากบทนี้นักเรียนก็จะเห็นว่า ผู้เสียงน้ำเสียงของ ผู้พูดนะครับ ก็จะมีลักษณะก็คือทวงบุญคุณเนาะทวงบุญคุณอะไรเงี้ยนะครับ ชัดเจน ซึ่งในบทกวีในหนังสือเขาก็จะอธิบายต่อว่าบทกวีนี้แสดงความคิดเห็นถึงชาวนานะครับ เป็นลักษณะนำเสนอจิตภูมิศักดิ์นำเสนอออกมาเป็นลักษณะของชาวนาเป็นผู้นะครับ เล่าถึงความเหนื่อยยากเป็นผู้ลำเลิกบุญคุณอ่าก็คือทวงบุญคุณนั่นเอง แต่ว่าในนี้จริงๆแล้วถามว่าชาวนาจะมีโอกาสทวงบุญคุณไหมก็ตอบเลยว่าไม่แม้กระทั่งสิ่งที่เราเรียกว่าเอ่อความความยุติธรรมอะครับที่ควรจะถึงเขาก็ไม่ได้ ซึ่งปัญหาเหล่านี้มันเกิดขึ้นทั้งค่าปุ๋ยก็แพงเอ่อค่าราคาค่าค่าราคาข้าวที่ตกต่ำลงอะไรเงี้ยมันทำให้บางคนนะครับรู้สึกว่าเฮ้ยมันท้อกับความเป็นชาวนาแล้วอะอีกอย่างนึงบางทีเวลาเราทำนาจริงๆเราต้องกู้หนี้ยืมสินมาอย่างเงี้ยครับเพื่อทำเป็นอาชีพแต่ว่าพอผลผลิตที่ได้ไม่ว่าจะเป็นจากปัญหาต่างๆน้ำท่วมบางละเออผลผลิตไม่ได้เท่าที่ควรบ้างละแล้งบ้างละอะไรอย่างเงี้ยเหล่าเนี้ยมันทำให้เขารู้สึกว่าเฮ้ยเขาไปอยู่ในภาคอุตสาหกรรมดีกว่านะครับภาคอุตสาหกรรมคืออะไรก็คือในส่วนของการเป็นทำงานโรงงานทำงานโรงงานดียังไงหนึ่งตังได้ชัวร์ๆสองสวัสดิการก็มีแต่น้ำนาข้าวนี่บางทีก็ไม่แน่นอนนี่คือคนที่มีทางเลือกแต่คนที่ไม่มีทางเลือกทำยังไงล่ะเขาก็ยังต้องทำเกษตรกรรมอยู่แต่ว่าเขาไปเลือกทำที่ไหนไปเลือกทำในส่วนของการที่เป็นเอ่อพืชตัวอื่นที่ได้ระยะเวลาที่ไวขึ้นอย่างเช่นพริกสี่สิบห้าวันก็เริ่มเก็บได้แล้วถ้าจะไม่ผิดหัวมันนะครับมันเนี่ยมันมันล่ามันมันไม่ใช่มันหัวนะเออมันนั่นแหละนะครับ <laughs> นะนะครับแล้วก็ใช้เวลาประมาณสามเดือนครับสามเดือนก็เก็บได้แล้วนะครับนั่นคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นนี่คือความเหนื่อยยากครับผมแล้วก็บทกวีถัดไปที่ท่านได้หยิบยกขึ้นมาอีกเป็นบทกวีของจีนของจิตรภูมิศักดิ์ประมาณสี่สิบปีที่แล้วแต่ของจีนไม่เยอะไม่มากมากมายครับพันกว่าปีที่แล้วเนาะพันกว่าปีที่แล้วเขาบอกว่าหว่านข้าวในฤดูใบไม้ผลิข้าวเมล็ดหนึ่งกลายเป็นหมื่นเมล็ดในฤดูใบไม้ร่วงแปลว่าเป็นไงนะครับรอบข้างไม่มีที่นาที่ไหนทิ้งว่างแต่ชาวนาก็ยังอดตายตอนอาทิตย์เที่ยงวันชาวนายังพรวนดินเหงื่อหยดบนดินภายใต้ต้นข้าวใครจะรู้บ้างว่าจานใบนั้นข้าวแต่ละเมล็ดคือความยากแค้นแสนสาหัสอ๋อเป็นอย่างนี้เลยทีเดียวเชียวนะครับน้องก็ แสดงให้เห็นถึงความเหนื่อยยากของชาวนา ซึ่งถ้านักเรียนดูแล้วนักเรียนจะเห็นเลยว่าคนละเวอร์ชันกับเมื่อกี้เลย คนละเวอร์ชันกับจิตรภูมิศักดิ์นะครับ จิตรภูมิศักดิ์จะเป็นใช้คำที่ค่อนข้างกระแทกชัดเจนตรงๆนะครับ แต่อันนี้จะเป็นลักษณะเหมือนจิตรกรรม ภาพวาดจิตรกรรม ซึ่งเขาบอกว่า ข้าวหนึ่งเมล็ดกลายเป็นหมื่นเมล็ด แปลว่าอะไร แปลว่า ท้องทุ่งท้องนาอุดมสมบูรณ์ รอบข้างไม่มีที่นาที่ไหนทิ้งว่าง ไม่ว่างเลยแสดงว่าชาวนาขยัน แต่ชาวนาอดตายเพราะอะไร อาทิตย์เที่ยงวันเขาก็ยังพรวนดิน เหงื่อหยดภายใต้ต้นข้าว ใครจะรู้บ้างว่าจานใบนั้นคือความยากแค้นแสนสาหัสเห็นไหม นี่คือความเหนื่อยยากของเขา ทำงานต่างๆ อันนี้ก็จะสื่อให้เห็นเลยว่า เฮ้ย สุดท้ายเขาก็โดนเอารัดเอาเปรียบเนาะ สังเกตไหมครับว่าสองคนนี้นะครับ รูปแบบเนาะก็จะเป็นแบบนี้แหละนะครับ ของหลี่เฉินนะครับเนาะ ก็คือตัวเนี้ยก็แสดงเห็นว่า เฮ้ย ชาวนาทุกข์ยากมากนะครับ เพราะฉะนั้นรูปแบบของการ present ของอันนี้แตกต่างกันนะครับ แตกต่างกันนะลูกเนาะ แต่ว่าสิ่งที่เหมือนกันคืออธิบายถึงความเหนื่อยยากของชาวนา ความเหนื่อย ความทุกข์ทนนะครับ เนาะ กับการถูกเอารัดเอาเปรียบเอาโกงนะลูกนะ นะครับ นี่คือสิ่งที่เหมือนกันเนาะ ซึ่ง ใน ตอนท้ายนะครับ เขาสมเด็จพระเทพก็ได้สรุปไว้ในตอนท้ายอีกว่านะครับเนาะ บทกวีของหลี่เฉิน พันกว่าปีที่แล้ว บทกวีของจิตรภูมิศักดิ์ สามสิบสี่สิบ ปีที่ผ่านมา ห่างกันเป็นพันปี แต่เป็นไงครับ ความเหนื่อยยากของชาวนาไม่ต่าง เรื่องราวเหล่านี้ยังคงเป็นเรื่องราวที่สะเทือนใจ สะเทือนขวัญเราทุกครั้งที่เราได้ยินมัน อ๋อ นะครับเนาะ อ่ะ คราวนี้เข้าสู่บทวิเคราะห์นะครับเนาะ เข้าสู่บทวิเคราะห์นะลูกนะ ซึ่งบทวิเคราะห์ของสองอันนี้นะครับ บทวิเคราะห์อย่างแรกเลยเนื้อหานะครับ มีการบอกแล้วว่าเรื่องนี้เป็นบทความ เพราะฉะนั้นเขาจะมีคำนำบทนำเนื้อเรื่องสรุปนะครับ บทนำก็นำเข้าเรื่องด้วยการเล่าส่วนของตัวเอง แล้วก็เนื้อเรื่องก็คือยกตัวอย่างบทกวีมาสองบทกวี แล้วขยายความให้เห็นชัดเจน รวมทั้งสุดท้ายก็เป็นการ เอ่อสรุปเหมือนที่บอกเมื่อกี้ ไม่ได้สรุปเนื้อเรื่องทั้งหมด ว่าหลี่เฉินพูดว่าข้าวเนี่ยลำบากขนาดไหน แต่เป็นการสรุปโดยการ บ่งในการบอกว่าเฮ้ย เรื่องราวเหมือนทิ้งข้อคิดอะครับ เรื่องราวเหล่านี้เนี่ยมันยังคงทำให้เราสะเทือนใจนะ อะไรอย่างนี้ประมาณนั้น นะครับ แล้วก็คุณค่าด้านสังคมก็คืออย่างแรกนะครับ เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องราวที่พระองค์ท่านให้ เอ่อ ให้พระทัยใส่ในเรื่องนี้นะครับเนาะ ให้พระทัยใส่ในเรื่องนี้ แล้วก็ นะครับ เรื่องนี้ก็ นะครับ ถามว่าจะเปลี่ยนแปลงเลยได้ไหม พระองค์ก็ไม่ แต่เพียงแต่ว่าอยากให้บทความนี้เป็นอีกหนึ่งแรงผลักดันนะครับ ถ้าสามารถที่จะทำให้ทุกคนรู้สึกและตระหนักได้นะครับ ในการแก้ไขปัญหาชาวนา ก็ดีก็สมควรนะครับเนาะ นี่ก็คือ นะครับ นะในส่วนของทุกข์ของชาวนาในบทกวีนั่นเองนะครับ ในบทกวีนั่นเอง โอเคครับ อันนี้ก็ประมาณนี้แหละ โดยรวมก็ประมาณนี้แหละนะครับ บทเอ่อข้อสอบออกไม่ยากนะครับ ข้อสอบออกไม่ยากเนาะโอเคครับ ก็เดี๋ยวขออนุญาตเนาะต้องอัดคลิปอีกคลิปหนึ่งนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ